สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมเอกสิทธิ์ปิยพันธวงศ์นะครับใน Nano Service นะครับวันนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากนะครับเกี่ยวกับการทำงานของตัวเบรกเกอร์ชนิด MCB แล้วก็ RCBO นะครับผมเตรียมมาสองรุ่นนะครับเราจะมาดูว่า circuit breaker ทั้งสองรุ่นนี้นะครับมันทำงานยังไงนะครับวันนี้ก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานนะครับแล้วก็จะมีการผ่า circuit breaker ให้ดูด้วยแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการทำงานของส่วนประกอบภายในของ circuit breaker ทั้งสองรุ่นนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมได้เตรียมเบรกเกอร์มาก็จะเป็นของแบรนด์ Nano Electric Product นะครับก็จะเป็นรุ่น Nano Plus นะครับจะมีชนิด MCB ขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับเป็นรหัส พี เอ็ม ดี สี่สอง ซี ห้าสิบ นะครับแล้วก็จะเป็นชนิด RCBO นะครับซึ่งเป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ รหัสจะเป็น พี แอล อี สี่สอง ซี สามสอง นะครับ ตัว circuit breaker นะครับที่เราใช้กันทั่วไปในบ้านพักอาศัยเนี่ยจะเป็นเบรกเกอร์สำหรับไฟแรงต่ำนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่แบบนะครับก็จะเป็นแบบ MCB นะครับเป็น RCBO นะครับ อาร์ ซี ซี บี แล้วก็ อี แอล ซี บี นะครับซึ่งเบรกเกอร์เนี่ย ทั้งสี่แบบเนี้ยมันมีการทำงานที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับส่วนมากเวลาเราใช้ไฟนะครับก็มักจะเจอปัญหาอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามรูปแบบนะครับนั่นก็คือไฟรั่วไฟดูดนะครับกระแสเกินแล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับซึ่งเบรกเกอร์ทั้งสี่รุ่นนี้นะครับก็จะมีการป้องกันไม่เหมือนกันนะครับชนิด MCB นะครับจะมีการป้องกันในเรื่องของการใช้กระแสไฟเกินอ่าแล้วก็ป้องกันเรื่องไฟฟ้าลัดวงจรนะครับส่วนเรื่องไฟรั่วไฟดูดนะครับตัวชนิด MCB เนี่ยจะไม่มีการป้องกันนะครับถ้าเป็นชนิด RCBO นะครับจะมีการป้องกันในเรื่องของไฟรั่วไฟดูดนะครับการใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับแล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรด้วยเรียกว่าป้องกันได้ทั้งสามแบบเลยนะครับส่วนถ้าเป็นเบรกเกอร์ชนิด อาร์ ซี ซี บี นะครับซึ่งเป็นชนิดอื่นนะครับก็จะมีการป้องกันในเรื่องของไฟรั่วไฟดูดอย่างเดียวนะครับส่วนไฟฟ้าลัดวงจรส่วนการใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับพวกนี้จะไม่มีการป้องกันนะครับถ้าเป็นชนิด อี แอล ซี บี นะครับก็จะมีการป้องกันในเรื่องของไฟรั่วไฟดูดนะครับแต่ว่าไม่ป้องกันเรื่องกระแสไฟเกินนะครับแต่ว่าจะมีการป้องกันในเรื่องของการ ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับครับอันนี้ก็จะเป็น ความสามารถในการป้องกันในเรื่องของไฟฟ้านะครับของเบรกเกอร์ของแต่ละชนิดนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ ผ่า circuit breaker ทั้งสองรุ่นนี้ที่ผมเตรียมมาเนี่ยให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับแล้วก็มีส่วนประกอบอะไรอยู่ด้านในบ้างนะครับและนี่ก็จะเป็นตัว circuit breaker ตัวแรกนะครับที่ผมจะมาทำการผ่าให้ดูนะครับจะเป็นรุ่น Nano Plus นะครับรหัส พี เอ็ม ดี สี่ส อง ซี ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นขนาด สอง โพลนะครับ สิบ เค เอ นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เราก็จะมาทำการ ใช้ไขควงนะครับ ตัวนี้แกะหมุดทองเหลืองออก นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ หมุดเนี้ยมันก็จะถูก ติดตั้งมาจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นนะครับ มาทำการแกะนะครับ ก็ค่อยๆแกะออกทุกตัวนะครับ นะครับ นี่ก็จะใช้ครีมดึงออกนะครับ จับไว้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มันเกิดใช้ไปแล้วชำรุดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีการ ซ่อมนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ หลังจากที่เราแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ สามารถเปิดเข้าไปดูด้านในได้นะครับ โดยผมจะเปิดให้ดูฝั่งแรกก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า ข้างในนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบอยู่เยอะเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าแต่ละส่วนเนี่ย มันทำงานยังไงนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น terminal สำหรับยึดสายไฟเข้านะครับ ตอนที่เราจะติดตั้งเนี่ยเราก็สายไฟใส่เข้ามา แล้วก็ทำการขันยึดน็อตให้ยึดสายไฟให้แน่นนะครับ จุดที่สองก็คือหน้า contact ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าสัมผัสตอนที่เรา on คันโยกขึ้นนะครับ ตัวหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ มันก็จะ เขยื้อนนะครับ ไปสัมผัส กับหน้า contact อีกฝั่งหนึ่งนะครับ กระแสไฟก็จะสามารถไหลผ่านไปได้นะครับ จุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวขดลวดตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีส่วนสำคัญเลยในการป้องกันในเรื่องของไฟฟ้าและวงจรนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ จังหวะที่เราใช้ไฟอยู่ ตรงนี้ก็จะไม่เป็นแม่เหล็กนะครับ แต่ว่าจังหวะที่เกิดไฟฟ้าและวงจรขึ้นนะฮะ จะมีกระแสไฟเนี่ยเป็นร้อยแอมป์เลยนะครับ ไหลผ่านตัวขดลวดตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับ แล้ว ขดลวดตรงนี้มันจะดูดให้ไอ้กลไกที่อยู่ด้านในนะครับ กระเดื่องตรงนี้ กลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับ จะค่อยๆเตะออกนะครับ แล้วก็ ปลดวงจรออกนะครับ หน้าสัมผัสตัวนี้ก็จะแยกออกจากกันนะครับ ทำให้กระแสไฟเนี่ยไม่สามารถไหลผ่านไปได้ นะครับ แต่ว่าในจังหวะที่ circuit breaker ตรงนี้ มันจะแยกออกจากกันเนี่ย มันจะเกิดการ arc ขึ้นนะครับ ถ้าเราได้เห็นในคลิป ของต่างประเทศนะครับ เขามีการทดสอบในเรื่องของเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ มันจะเห็นเรื่องการ arc ตรงนี้ ชัดเจนกว่ากระแสไฟที่เป็นกระแสสลับหรือ เอ ซี นะครับ แต่ว่า เอ ซี เนี่ยก็มีการ arc อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะดับได้ง่ายกว่านะครับ จุดที่ทำการดับ arc ตรงนี้ก็คือ ชิ้นส่วนนี้นะครับ จะเป็น แผ่นแผ่นเหล็กนะครับวางใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าไม่ถึงกันตรงนี้ จะทำหน้าที่ในการดับอาร์คนะครับถ้าออกแบบตัวดับอาร์คนี้ไม่ดีนะครับจะทำให้การอาร์คเนี่ยไม่สามารถดับได้ ครับเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะไหม้นะครับแล้วก็เสียหายนะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว bimetal นะครับตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่า ทุกรุ่นนะครับมันก็จะมีตัว bimetal ตรงนี้นะครับทำหน้าที่ ในการป้องกันเรื่อง กระแสไฟเกินนะครับหรือเราใช้กระแสไฟที่มันมากกว่าขนาดของเบรกเกอร์นะครับที่เราซื้อมานะครับอย่างเช่นถ้าเราซื้อตัว ห้าสิบ แอมป์ตัวนี้มานะครับ นะครับห้าสิบ แอมป์แล้วเกิดมีการใช้ไฟมากกว่า ห้าสิบ แอมป์นะครับ ตัว bimetal ตรงนี้เมื่อเกิดความร้อนนะครับจะทำให้ bimetal ตรงนี้เกิดการโก่งงอนะครับพอโก่งงอปุ๊บมันก็จะไปดันนะครับให้กลไกตรงนี้ปลดล็อกเพื่อปลดวงจรออกนะครับ เริ่มขยับแล้วนะครับ การทำงานของ bimetal นะครับก็คือ ถ้าใช้กระแสไฟเกินเนี่ยมันจะตัดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีตามตารางของมาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์แปดเก้าแปด หนึ่ง อยู่นะครับว่ามันจะทิปที่เวลาเท่าไหร่นะครับ จากตารางเนี่ยนะครับถ้าเบรกเกอร์เนี้ยนะครับได้รับกระแส อยู่ในช่วง หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่านะครับก็คือให้เรานำค่าของขนาดแอมป์ของเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่เราซื้อมานะครับอย่างเช่นในคลิปนี้นะครับจะเป็น หกสิบสาม แอมป์นะครับให้เรานำค่า หกสิบสาม แอมป์นะครับไปคูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่านะครับก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด แอมป์นะครับตรงนี้มันจะต้องไม่มีการทิปนะครับตามตารางก็จะบอกไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นในช่องของตัว B นะครับถ้าได้รับกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เท่า นะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า เท่านะครับคูณกับ หกสิบสาม ถ้าได้รับกระแสอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสามห้า แอมป์นะครับในระยะเวลามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเบรกเกอร์นะครับจะต้องทำการทิปนะครับ ในตารางช่อง C นะครับถ้าได้รับกระแสอยู่ที่ สองจุดห้าห้า เท่านะครับระยะเวลาในการทิปจะอยู่ในช่วง หนึ่ง วินาทีถึง หกสิบ วินาทีนะครับสำหรับเบรกเกอร์ขนาดไม่เกิน สามสิบสอง แอมป์นะครับสำหรับรุ่นที่เกิน สามสิบสอง แอมป์จะอยู่ในช่วง หนึ่ง วินาทีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเบรกเกอร์ตัวนั้นก็จะผ่านมาตรฐานของ ไอ อี ซี หกศูนย์แปดเก้าแปด หนึ่ง นะครับเช่นเดียวกันกับมาตรฐานมอกก็จะมีระบุไว้เหมือนกันนะครับ Display นะครับก็จะขึ้นปริมาณกระแสไฟที่จ่ายนะครับ ครับนี้จ่ายอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นตัว หลักการทำงานของ Circuit Breaker ชนิด MCB นะครับที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Circuit Breaker กันดูดนะครับ พี แอล อี สี่ สอง ซี สามสอง นะครับตัวนี้เขาก็จะมีสติกเกอร์แปะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับว่าสายไฟเข้าด้านบนเท่านั้นนะครับกรณีถ้าถ้าเอาสายไฟเข้าด้านล่างเนี่ยนะครับ สายที่มาจากมิเตอร์นะครับเข้าด้านล่างจะทำให้ Circuit Breaker ตัวนี้มันชำรุดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันจะมันถึงชำรุดถ้าเราต่อสายไฟผิดด้านนะครับ
เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะครับว่าตัวนี้มันทำงานได้ปกติไหมนะครับโดยการกดปุ่ม test นะครับ นะครับกดปุ่ม test ปุ๊บตัว Circuit Breaker ก็จะต้องตัดนะครับ ครับเดี๋ยวจำลองว่าถ้าเกิดมีไฟรั่วนะครับ เบรกเกอร์ก็จะต้องทำงานปกตินะครับโดยที่ไม่ชำรุดเสียหายนะครับ เนี่ยนะครับ ครับอันนี้จะเป็นการทำงานที่ปกตินะครับ ครับอันนี้จะเป็นในกรณีที่เราต่อผิดนะครับ ผมได้ทำการ on breaker นะครับตอนที่เรา on เนี่ยมันสามารถทำงานได้ปกตินะครับแต่ว่ามันจะเสียก็ต่อเมื่อเรากดปุ่ม test นะครับหรือว่ามีไฟรั่วเกิดขึ้นแล้วตัว วงจรกันดูดด้านในนะครับมันทำงานนะครับจะทำให้วงจร กันดูดด้านในตรงนี้มันไหม้นะครับชำรุดเสียหายเพราะว่ามันไม่สามารถ ปลดกระแสไฟออกจากวงจรได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำการทดสอบให้ดูนะครับตอนนี้คือด้านบนเนี่ยก็คือสายไฟที่มาจากมิเตอร์นะครับผมทำการกลับด้านตัว Circuit Breaker นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นสายที่ต่อออกไปโหลดนะครับ ทำการกด test นะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะทำการกด test นะครับ นะครับก็จะเห็นว่ามีเสียงระเบิดด้านในนะครับตอนนี้ก็คือวงจรการดูดด้านในเนี่ยเสียหายไปแล้วนะครับ เมื่อเรา on breaker นะครับเรา on ได้แต่ว่าเรากด test เนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ Circuit Breaker RCBO นะครับชำรุดนะครับก็คือต่อผิด
ครับในกรณีที่เราต่อสายไฟถูกด้านนะครับสายไฟเนี่ยที่มาจากมิเตอร์เข้าด้านบนนะครับ ตัววงจรกันดูดตรงนี้มันจะทำการตรวจจับกระแสนะครับที่ไหลผ่านขั้วลายกับขั้ว neutral นะครับ ถ้ากระแสไฟเท่ากันนะครับวงจรเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดมีไฟรั่วนะครับขั้ว ลายกับ neutral เนี่ยแตกต่างกัน ประมาณ สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับตามสเปคของตัวเบรกเกอร์ RCBO ตัวนี้นะครับวงจรตรงนี้ก็จะสั่งให้ตัวขดลวดตรงนี้ ทำงานนะครับโดยการดูดให้กลไกตรงนี้นะครับไอตัวแท่งเหล็กนะครับดูดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปทำการปลดวงจรออกนะครับตรงวงจรตรงนี้มันจะต่ออยู่หลังหน้าสัมผัส ชิ้นนี้นะครับ เมื่อทำการปลดวงจรออกนะครับกระแสไฟเนี่ยที่ไหลมาจากด้านบนเนี่ยมันจะถูกตัดออกด้วยนะครับเป็นการ reset วงจรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาสายไฟเนี่ยเข้าจากด้านล่างนะครับก็จะมีกระแสไฟเนี่ยไหลมาตรงทองแดงฝอยตรงนี้นะครับมาที่ถึงหน้าสัมผัสนะครับกรณีที่เรา on เบรกเกอร์นะครับแล้วเกิดมีไฟรั่วนะครับวงจรตรงนี้สั่งให้ ขดลวดนะครับ ดูดแกนเหล็กด้านในนะครับเข้าไปนะครับและปลดวงจรออกนะครับแต่เมื่อปลดวงจรแล้วนะครับก็ยังมีกระแสไฟที่ไหลจากด้านล่างเนี่ยมาที่หน้าสัมผัสอยู่ตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับตัววงจรตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยงอยู่ทำให้วงจรเนี่ยไม่สามารถ reset ค่าตัวเองได้นะครับทำให้เบรกเกอร์ตรงนี้ วงจร ของเบรกเกอร์ชำรุดเสียหายไม่สามารถป้องกันได้อีกต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะ มีลักษณะคล้ายๆกับ ตัวเบรกเกอร์ชนิด MCB นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างภายในของฝั่งที่ป้องกันในเรื่องของกระแสเกินนะครับไฟฟ้าลัดวงจรก็จะเป็น terminal เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหน้าสัมผัสนะครับหน้า contact แล้วก็จะมีตัว bimetal เหมือนกันนะครับตรงนี้การทำงานก็จะเหมือนตัวเบรกเกอร์ MCB เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้ Circuit Breaker RCBO นะครับก็ควรจะศึกษาคู่มือให้ดีนะครับว่าเบรกเกอร์แต่ละ รุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะครับมันต่อยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Nano Plus ตรงนี้ ต่อเข้าด้านบนเท่านั้นนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นการทำงานทั้งหมดของตัว Circuit Breaker นะครับชนิด MCB นะครับแล้วก็ RCBO ของแบรนด์ Nano Electric Product นะครับรุ่น Nano Plus นะครับหวังว่าทุกๆท่านนะครับก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ฝาก กดติดตามนะครับทางช่อง ของ Nano Electric Product นะครับทางเรานะครับก็จะมีการอัปเดตตัวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัวสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับขอบคุณครับ